พี่ๆคงจะได้เห็นคลิปที่น้องช้างมาหาหน่อไม้กับน้องมดไปแล้วพามาดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะทำกันตัดหน่อไม้ได้เยอะเลยพี่ช้างตัวจริงนะคะสูง
เดี๋ยว ค่ะ
smart แล้วก็หน้าตาดีมากค่ะ แต่ว่าแปลกแปลกในที่นี้คือชอบทำอะไรแปลกๆนะคะ
แปลก
ซึ่งน้องมดเองก็คาดไม่ถึงเลยค่ะ เป็นคน create เก่งแล้วก็ตลกมากๆด้วย ซึ่งวันนี้ก่อนที่จะมาตัดหน่อไม้นะคะ
ค่ะ
ก็เจอกันที่หน้าร้าน พี่ช้างถามว่าทำไมน้องมดใส่ลุยนะคะ
ค่ะ
ผิวดีจังเลยค่ะถ้าเป็นผิวหน้านะคะน้องมดใช้ครีมไฮยาซองกับวิซีซองพี่ช้างบอกว่าอยากผิวดีอยากผิวสวยบ้างนะคะน้องมดก็เลยให้ไปเลยกลับไปใช้ที่บ้านด้วยเลยนะคะ
นี่เลย พี่ค่ะ เอาค่ะ
และนี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่น้องมดตัดมาได้
และ
พี่ช้างบอกว่าเห็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นก็ไม่รีรอเลยนะคะ
พี่ ค่ะ
ก็ทำกันมุดรั้วไปเลยค่ะ ซึ่งพี่ช้างนะคะ
ค่ะ
ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอยู่ตลอดเลยนะธรรมดาโลกไม่จำค่ะ
ค่ะ
หน่อใหญ่หน่อนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมอบให้กับพี่ช้างไปเลย เมื่อได้หน่อไม้มานะคะ
ค่ะ
ก็จะมาทำกันปอกเปลือกกันเลย หน่อที่น้องมดได้มานะคะ
ค่ะ
ก็มีแต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลย
ช่วงนี้
หน้าฝนฝนตกลงมานะคะ น้ำที่ลำธารก็ขุ่นไปเลยทำกันปอกไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนพี่ช้างก็แทบจะไม่เหลือหน่อแล้วไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะของน้องมดกินได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ส่วน
ส่วนเปลือกนะคะ เราก็จะทำกันทิ้งให้สะอาดเรียบร้อยช้างก็ช่วยเก็บเปลือกด้วยนะคะ
พี่ช้าง
แต่ว่าตะกร้าบินไปด้วยเลยเจอพี่ช้างปีนไผ่นะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ปีนเก่งเหมือนกัน ก็เลยขึ้นไปเก็บมาให้พี่ช้างเลยนะคะทำอะไรแต่ละอย่างคือน้องมดตกใจหมดเลยค่ะเช่นอันนี้พุ่งลงไปในน้ำเปียกทั้งตัวเลยพี่ช้างนะคะนิสัยดีค่ะน่ารักนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกันเองสุดๆแบบนี้เลยค่ะ